หนึ่งหนึ่งเก้า
ทำบุญเนาะสำหรับท่านผู้สูงอายุนะคะทัวร์ทำบุญของเรานะคะก็น่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรน่าจะ ว่า อ่ากะสิฝนเพิ่งเริ่มพอดีนี่แหละค่ะค่ะ
มีความรักความผูกพันซึ่งกันและกันแต่ต่อก็มาบริการท่านนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความอบอุ่น เพื่อสุขภาพที่มาบริการท่านถึงที่นี่นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของสมุนไพรที่ของนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นให้ความรู้นะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณทางชมรมเสริมสวยแต่งผมของเทศบาลเอ็ดที่มีจิตใจ เอื้ออาทรมีความรักในผู้สูงตัดผมแต่งผมให้ท่านผู้สูงอายุ นะครับทุกเดือนเป็นประจำนะตบมือให้ทางชมรมเขาหน่อยนะครับแต่ที่มาผมก็ออกไปเยี่ยมก็เห็นท่านผู้สูงอายุหลายท่าน รอเข้าคิวเสริมสวยแต่งผมอยู่บางท่านก็กำลังทำตัดผมอยู่นะครับบอกว่าโอ๊ยเราแย่คนเดียวเราแย่ตลอดมันไม่มีใครสุขตลอดแล้วก็ไม่มีใครทุกข์ตลอดหรอกความกังวลความเครียดซึ่งกันและกัน พอแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเอ้าเจ้ากันยากคือกันเดี๋ยวคอยกันยาก
เด็กน้อยบ่ต้องเชื่อผู้ใดทั้งสิ้นนะครับตอนนี้สังคมเขารณรงค์ให้กลุ่มผู้ใหญ่นี่ล่ะสูงอายุแล้ว บ่ต้องเชื่อผู้ใดบ่ต้องเชื่อเด็กน้อยอยากกาผู้ใดดีอยากกาผู้ใดคิดว่าเฮ็ดพัฒนาเมือง
โอ้ยบอกตรงๆด้วยค่ะ การจัดการด้านการเงินมันเป็นกระเป๋าไผกระเป๋ามันเนาะ ก็ถ้าสวเนี่ยเขาจะไปบอกว่าสวยเขาจะไปบอกว่าสมสูงวัยเด้อเขาต้องบอกว่าสวยสมวัยถ้าก็ได้บอกว่าสวต้องไปดีว่าต้องเครียดพิจารณากรก็ได้ซื้อมาแล้วว่าสว ก็ได้บอกว่าขอบคุณค่ะเพราะฉันสวยสมใจคะ อันอันอันเบิ่งอันคนอยู่ข้างหลังน่ะเห็นหนูชัด นะคะวันนี้ทีมงานวิทยากรมาทั้งหมดสามท่านนะคะได้รับเกียรติจากทางเทศบาลนะคะให้มาบรรยายในหัวข้อการจัดการรับของมาจังไหนนะคะเดี๋ยวแนะนำทีมงานวิทยากรที่มาวันนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนตัววิทยากรนะคะอาเมื่อได้รับมอบหมายก็ต้องมาพาจัดการนั่นแหละนะคะมาพาจัดการด้านการเงิน
ปิดไปนะว่า